สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์เลขานุการสาขาพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย จังหวัดชลบุรี วันนี้ก็มีประเด็น สองสาม ประเด็นที่จะมาชวนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้ติดตาม ประเด็นแรก ผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ได้ยินได้ฟังข่าวคำยืนยันจากทหาร คงจะอบอุ่นใจและเชื่อมั่น เรื่องการสร้างรั้ว ตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา พลตรีวินไทยลายถมยาโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย เปิดเผยถึงความคืบหน้าของแนวทางการจัดทำรั้วชายแดนไทยกัมพูชา โดยยืนยันว่ากองทัพไทยจะเร่งดำเนินการสร้างรั้ว ในพื้นที่ตามแนวชายแดน ที่ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันแล้ว เพื่อยกระดับความมั่นคงและเพิ่มประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังพื้นที่ชายแดน โดยล่าสุดกองทัพไทยได้สรุปแนวทางการสร้างรั้วถาวรในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว รวมระยะทาง ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตร แบ่งเป็นสองช่วงได้แก่ ช่วงจุดตรวจอารันศูนย์เก้า ถึงหลักเขตที่ สี่สิบเก้า ความยาว หกจุดห้า กิโลเมตร และช่วงหลักเขตที่ ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด ความยาว สิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวถือว่าไม่มีปัญหาเรื่องแนวชายแดน เนื่องจากมีคลองลึกและคลองพรมโหด เป็นเส้นแบ่งเขตธรรมชาติที่ชัดเจน โฆษกกองทัพไทยยังได้กล่าวถึงแนวทางการเสริมสร้างความมั่นคงว่า กองทัพได้เสนอรัฐบาลจัดทำรั้วอิเล็กทรอนิกส์โดยใช้ระบบกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ร่วมกับการสร้างรั้วชั่วคราวในจุดที่เป็นพื้นที่ร่อแหลม ซึ่งมักเกิดปัญหาการลักลอบเข้าเมืองและเป็นพื้นที่ที่ยากต่อการเฝ้าตรวจ โดยก้าวแรกของโครงการได้เริ่มต้นแล้วเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา กองทัพไทยได้ติดตั้งเสากล้องวงจรปิดต้นแรกบริเวณหลักเขตชายแดนที่ ห้าสิบ ด้านหลังด่านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว นับเป็นการวางรากฐานสำคัญในการพัฒนาระบบรั้วอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย สำหรับแผนงานเร่งด่วนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพไทยจะเริ่มก่อสร้างรั้วชั่วคราว ในช่วงหลักเขต ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด ความยาว ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร โดยมีหน่วย พัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสอง นพค สิบสอง รับผิดชอบการปรับปรุงพื้นที่และก่อสร้าง ทั้งนี้สำหรับพื้นที่ที่ยังไม่สามารถตกลงเรื่องแนวเขตแดนกันได้ กองทัพไทยยังคงใช้มาตรการลาดตระเวนและเฝ้าตรวจ อย่างต่อเนื่อง พร้อมกับสร้าง เส้นทางยุทธวิธีตลอดแนวชายแดน เพื่อรักษาความปลอดภัยและอธิปไตยของประเทศ พลตรีวินไทยกล่าวย้ำว่าแม้จะมีบางฝ่ายแสดงความกังวลเกี่ยวกับการสร้างรั้ว ชายแดน อาจนำไปสู่ปัญหาการตีความเส้นเขตแดนบนตลิ่งหรือกลางลำน้ำ แต่กองทัพไทยขอยืนยันอย่างหนักแน่นว่าการดำเนินโครงการรั้วอิเล็กทรอนิกส์และรั้วชั่วคราวในบางพื้นที่นั้น มีความชัดเจนและอยู่ในพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายตกลงร่วมกันได้แล้ว จึงไม่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียดินแดนแต่อย่างใด ทั้งนี้จุดประสงค์หลักของโครงการคือการเสริมสร้างความมั่นคงป้องกันภัยคุกคามและเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาในระยะยาว เพื่อความปลอดภัยของประชาชนและประเทศชาติ นี่ก็เป็นคำยืนยันจากโฆษก กองทัพบก ว่าทหารมีแนวทางที่จะ ติดตั้งรั้วอิเล็กทรอนิกส์และ สร้างรั้วชั่วคราว นี่ก็เป็นแนวทางที่ดีและเด็ดขาดของทหารต้องล้อมรั้วเลยครับ ถ้าไม่ล้อมรั้วเป็นอันตรายครับช่องทางทางธรรมชาติเยอะครับ ทหารกัมพูชา เดี๋ยวก็ลักลอบมาวางทุ่นระเบิดอีกทหารไทยก็ขาขาดอีก ไหนจะ มีการลักลอบการค้ายาเสพติดไหนจะมีการลักลอบการเข้าเมือง ทำรั้วปิดตายเลยครับ ปัญหาจะได้จบสิ้น ประเด็นต่อมา เรื่องการปิดด่านชายแดน นี่ก็เป็นปัญหาอย่างต่อเนื่องและเป็นกระแสข่าวอย่างต่อเนื่อง ล่าสุด สำนักข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปสัมภาษณ์ พ่อค้าแม่ขายตามแนวตะเข็บชายแดน ซึ่งบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นด้วยปิดด่านกัมพูชา ต่อไปเผยสบายใจกว่าแม้รายได้ หายและลดลง นี่ชาวบ้านเสียสละขนาดไหนครับ เพราะพ่อค้าแม่ค้าตามแนวตะเข็บชายแดนและชาวบ้านตามแนวตะเข็บชายแดน ไม่ว่าจะเป็น สระแก้ว ไม่ว่าจะเป็นจันทบุรี ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ สุรินทร์ ตามแนวตะเข็บชายแดนต่างๆศรีสะเกษล้วนให้สัมภาษณ์เป็นเสียงเดียวกันว่าให้ปิดต่อไป จนกว่ากัมพูชาจะสิ้นฤทธิ์และไม่มีพิษภัยต่อ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยตามแนวตะเข็บชายแดนนี่ชัดเจนครับนี่ฝากไปถึง รัฐบาลคุณอนุทินชาญวีรกูล ซึ่ง จะ ถวายสัตย์ปฏิญาณ นำคณะรัฐมนตรีถวายสัตย์ปฏิญาณ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านก็เข้ามาบริหารประเทศแล้ว อย่างเต็มรูปแบบตามกฎหมาย มีอำนาจเต็มตามกฎหมายทั้งรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นผมฝากประเด็นนี้ด้วย ว่าชาวบ้าน ตามแนวตะเข็บชายแดนพ่อค้าแม่ขายพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ให้ประเทศไทยปิดชายแดนต่อไป เพื่อกำราบกัมพูชากัมพูชาให้สิ้นฤทธิ์ และไม่มีพิษภัยต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยตามแนวตะเข็บชายแดนอีกต่อไปต้องเอาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ อย่าลับลับล่อล่อ ฝากถึงรัฐบาลคุณอนุทินชาญวีรกูลด้วยถ้าคุณจัดการปัญหาอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดผมเชื่อว่าประชาชนย่อมจะสนับสนุนวิธีการของรัฐบาล ซึ่งณตอนนี้ประชาชนสนับสนุนวิธีการของทหารแล้ว การที่คุณอนุทินชาญวีรกูลได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าทหารได้ประกาศกฎอัยการศึกแล้ว และทหารมีอำนาจเต็มในการบริหารชายแดนชายไทยกัมพูชานั้น ขอให้เป็นจริงดังว่า การเมืองอย่ามาแทรกแซง ไม่ทำอะไรก็อยู่เฉยๆครับรัฐบาล ประเด็นต่อมา ต้องบอกว่าการปิดด่านชายแดน ใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์ ธุรกิจชายแดนถามว่า ทำฝั่งเดียวได้ไหมครับ ทำได้ไหมครับฝั่งเดียว วัตถุดิบเข้าออก นายทุน ฝ่ายเขาถามว่า ฝ่ายเราคือใคร ทั้งเกษตรบ่อนอัญมณี ทรัพยากรทั้งมีชีวิตไม่มีชีวิต กระบวนการมีทั้งสีขาวเทาดำแต่ถามว่าคนที่ได้คือใครครับถ้าเปิดด่าน นายทุนใช่ไหมครับ นี่ชัดเจนครับ ว่าสำนักข่าวต่างๆได้ไปสัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นประชาชนคนธรรมดาไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าให้ปิดต่อไปครับเอาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ ตอนนี้ เขมรกำลังดิ้นครับเพราะขาดสินค้าอุปโภคบริโภคจากไทยนำเข้ากับเวียดนาม จะนำเข้าจากเวียดนามราคาสองเท่านำเข้าไม่ไหวครับ ต้องเอาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนี่คือการรบโดยไม่ต้องเสียกำลัง ทำให้กัมพูชาสิ้นฤทธิ์ครับ เขาต้องมาขอให้เราเปิดด่านและรับทุกทุกเงื่อนไขของรัฐบาลไทย ไม่ใช่รัฐบาลไทยไปรับทุกเงื่อนไขของเขมรทั้งทั้งที่เราเหนือกว่าเขาทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นกำลังรบศักดิ์สงคราม เศรษฐกิจสังคมการเมืองเราเหนือกว่ากัมพูชาทุกด้านครับ เพราะฉะนั้นเอาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ให้กัมพูชาสิ้นเรี่ยวสิ้นแรง จน ไทยมั่นใจว่าคุณจะไม่มีอำนาจ ศักดิ์สงครามมาก่อความวุ่นวายตามแนวตะเข็บชายแดนอีกถ้าไม่เช่นนั้น ไม่จบครับ วันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยและชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนได้ติดตาม ว่ารัฐบาลใหม่นำโดยนายอนุทินชาญวีรกูล จะทำตามที่ให้สัมภาษณ์ข่าวไว้หรือไม่ว่า ทหารประกาศกฎอัยการศึกตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาแล้วฝ่ายการเมืองไม่ยุ่ง วันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ